นะครับจุดจุดนี้นะครับก็คือต้นโพนะต้นโพอยู่หลังวัดนะครับ ซึ่ง ชาวบ้านเนี่ยได้ ถูก โชคมาแล้วนะครับสองงวดติดนะครับสองงวดติดที่ผ่านมานะครับ สำหรับวันนี้เรามาตาม นะฮะมาตามงวดที่สามนะครับเพื่อ จะเข้านะฮะให้แฟนๆได้รับชมทุกท่านนะครับนะครับ เรามาดูด้วยกันมาช่วยกันส่องหา ตัวเลขนะครับ นะฮะ สำหรับงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับ เรามาช่วยกันส่องกันนะครับ จำได้ไหมมีได้ตัวไหนบ้าง
มันออกเลขออมสินไปแล้ว แต่งวดที่ก่อนแกได้หกสี
อ๋อ อืม
แกถูกหลายตังค์ด้วยนะหลวงพี่หลวงพี่เมาด้วยนะ จุดนี้ หกสี
นะครับ
งวดงวดที่แล้วได้ตรงๆเลย
ต้นโพก็น่าจะยังไม่กี่ปีเนาะยังเล็กๆอยู่นะครับ
โพหลังวัด
ยังเล็กๆอยู่โพหลังวัดนะ เดี๋ยวเรามาจุดธูปขอโชคกันนะครับแล้วก็ มาส่องด้วยกันส่องพร้อมๆกันนะครับว่าท่าน ว่าจะเห็นตัวไหนนะครับ หากแฟนๆทางบ้านมองเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ
ตัวไหน ก็ให้แฟนช่องช่วยกันดูนะครับ ติดต่อมา สาธุเจ้าที่เจ้าทางนะครับลูกหลานไม่ได้มาลบหลู่หรือมาดูแคลนแต่อย่างใดลูกหลานมาขอโชค ขอลาภขอ เลขนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับสามตัวหกตัวก็ขอให้ขึ้นให้ชัด นะครับลูกหลานจะได้ นำน้ำมาถวายขอให้ขึ้นตรงๆอย่าได้ปิดอย่าได้บังนะครับเจ้าที่เจ้าทางสาธุอย่าปิดอย่าบัง อย่าปิดอย่าบังลูกหลานนะครับ อย่าปิดอย่าบังเลยเห็นแต่ได้ก็ให้เห็นชัดๆ สา ธุสาธุ ให้ขึ้นเลยนะครับสามตัวนะครับ วันนี้ใส่ทองมาแล้วนะครับ มืองามๆมือขมัง ให้ขึ้นสามตัวหลดเออเจ้าที่เจ้าทางเลยอย่าปิดอย่าบัง ครับ สาธุสาธุ นู่น ตาดีแก
เห็นเจ็ดเห็นสาม โอ้เลขเจ็ด <laughs> สุดในกล้องเลขเจ็ดโคตรใหญ่เลย ห้า ห้ามาอีกแล้วครับห้ามาอีกแล้ว นี่นะห้ามาอีกแล้วครับห้ามาอีกแล้ว ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าแปด ห้าแปดห้าเจ็ดนะครับ เห็นอะไรนะเนน
นี่เนี่ยตัวใด
สาม ตรงไหนสาม เดี๋ยวดูก่อน สามตัวเดียวบ่ เจ็ด โอ้เจ็ดยังใหญ่เลยนี่
เนนเนนเห็นเจ็ดสามนะครับ
เจ็ดสาม โอ้ตอนตอนนี้สามเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เจ็ดสาม เจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดห้าก็ได้เลยนี่ตัวข้างบนนั้น เจ็ดสามเจ็ดห้า เจ็ดแปด
เนี่ยเลขแปดเนี่ย กลมดิกเลย ปึ๊บปึ๊บ กลมดิกเลยนี่
เลขเจ็ดนี่ชัดเลยเนาะ
<laughs> เลขแปดกลมดิกเลยเนี่ย เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปด นะครับ เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปด ตรงนี้เลขสามก็ชัดนะตรงนี้ ชัดมาก
ครับก็ ไม่สามารถที่จะถ่ายภาพให้ได้นะครับงวดที่แล้วนะ หกหกสี่แต่ว่าเลขมันออกสี่หกมันกลับกันแต่ว่าถือว่าได้ตรงๆเลยนะ จุดนี้เลยแหละจุดต้นโพต้นนี้เลยต้นโพอยู่ที่วัดนี่แหละ งวดที่แล้วได้ตรงๆเลยนะครับเข้าเต็มๆเลยนะครับ วันนี้ก็ เณรบอกเณรเห็นเจ็ดสาม เจ็ดสามแต่ว่าเราเห็น แปด เจ็ด เลขแปดนะมันชัดเลขแปด แปดห้า แต่ว่าแต่ว่าเหมือนเหมือนห้าหกเลยนะตรงนี้เนี่ย โอ้ไปจิ้มโดนเลขห้า ดูไปดูมาเหมือนห้าหก แปดห้าแปด ห้าหกมีอยู่แค่นี้แหละครับเลข ท่านใดชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับสำหรับงวดที่จะมาถึงนี้นะครับ ชี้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  ตัวไหน บอกดังๆ
เห็นเจ็ด
เจ็ดอีหยัง
เจ็ด เป็นตัวเก่าเจ็ดสามนี่
เจ็ดสาม
อันนี้เจ็ด เจ็ดสาม
นะครับ เจ็ดสาม เดี๋ยวท่านอื่นจะเห็นเป็นตัวไหนนะครับแต่ว่าเนนบอกเนนเห็นเจ็ดสาม แต่ว่าเราถ่ายหน้าให้ดูไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะน่าเกลียดเกินไป ท่านอื่นจะเห็นเป็นตัวไหน ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ
นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะครับสำหรับงวดวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ นะเลขที่ได้ไปหรือว่าเลขที่ท่านเห็นเป็นอย่างไรนะครับมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เผื่อ สมาชิกแฟนช่องท่านใดที่ยังไม่มีเลขในใจนะครับ จะได้นำไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อเลือกเสี่ยงโชคอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับผ่านวิกฤต ในครั้งนี้ไป ให้ได้โดยเร็วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ